สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะดูหัวร้านพ่อเป็นไงฮ่าฮ่านะฮะตอนนี้เมื่อกี้เราออกไปข้างนอกมาอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องมันหนาวมากตอนนี้นะหนาวจนพูดไม่รู้เรื่องมาดูคนนี้ฮะกินอะไรครับ กินอะไรครับเตกินกล้วยนะครับวันนี้เพื่อนๆครับเรามีอะไรจะมานำเหนอนี่ไง นี่ต้นอะไร ลองบอกเพื่อนๆสิครับ
คริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสโอ้โห
ไม่เดี๋ยวมีไฟเทสโก้ด้วย
มีไฟเทสโก้ด้วยเดี๋ยว
ดูดิมีไฟ
ไฟดิสโก้ต่างหากล่ะ
ดิสโก้
ดิสโก้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลกล้องจะสั่นๆหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวนะตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรบอกเพื่อนเลยบอกเพื่อนเลย เรากำลังจะติดอะไรเนี่ยนี่คือ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่คือไฟสีและแสงแสงและสีมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยมันพันกันยุ่งแล้ว เนี่ยถ้าเป็นแบงค์นี่ชอบเลยนะรู้ไหมทำไม
อะไร
แบงค์พัน แต่จะพูดจะเล่นกับแม่ไหม ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับโทรมาทำไมแล้วมอเตอร์ไซค์อยู่นะแล้วใครโทรมาเราจะไปรับสายเราจะรับยังไงเรากำลังแกะนี้อยู่ เดี๋ยวปิดไฟ
ลองอินซีผู้
เดี๋ยวปิดไฟแป๊บนึงฮะเพื่อนครับ
เรา
ปิดไฟฝั่งนั้นหน่อย แล้วเราโอ้โหเป็นไงฮะเพื่อนนี่จะดิสโก้โอ้โหอินซีจอมพลังผู้ปกป้องเรานี้
เป็นไง
รู้แล้วปกปักให้ดีสุดกล้าแสนน้อมน้อมพร้อมลุยเต็มที่ จอมพลังอินซีผู้
โอ้ยหลายตามากไอ้ชิ้นอยู่ไหนเนี่ย
ปกป้องเรา
โอเคแบบนี้ดีกว่าพ่อเมื่อกี้ลายตาเกินที่บอกพ่อดิ
โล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 
พอดู
โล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  เร็ว
ว้าวดีจังเลยที่ไหน
เอาละครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะมา แทม เอามาใส่ในนี้กันใส่ในไหนฮะ บอกพ่อจิ
เฮ้ยแม่ชิมขอหลอดได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
แม่ดูดิดูกล้วยกินดิ
โอ้ กล้วยวางอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่ใช่ฉันรอให้พ่อทำเสร็จก่อน
อ๋อ
เจ็บมือ
เจ๋งเปล่า เอาแบบสวยหรือไม่สวย
สวย
เฮ้ยทำไมมันวนอย่างนี้ล่ะ เอา
<laughs> โอ้ โล โล โล
อะไรจะ
แล้วจะเดินวนตามพ่อทำไม เวียนหัวไหมเนี่ย
ชินกับพ่อ
อ๋ออันนี้มัน
เฮ้ย
ปิดไฟ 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 ปิดไฟ
มาแม่ปิดให้ลูกมา
ปิดไฟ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 
ปิดเลยโอเคครับเพื่อนๆ
ชินร้องเพลงได้ไหม
2 1 0
1
มาเลย We wish you
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride the one horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell,
อ๋อซานตาคลอสเหรอเนี่ย
jingle all the way. Oh, what fun it is to ride the one horse open sleigh. Dashing through the snow in the one horse open sleigh. All the field we go, hey, laughing all the way. Bells on bobtailing, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bell แหมไม่ร้องกับพ่อเลย เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ไฟประดับเราก็เสร็จเรียบร้อยเลย โอ๊ยไออีกแล้ว แล้วทีนี้เราจะทำอะไรต่อเนี่ย นะ โอเคยังไงก็นะ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน เพราะตอนนี้เราจะไปอาบน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ
เราค่อยไปแคสเกม
แน่นอนเราจะไป cast เกมต่อนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ ช่องอะไรครับ
เตชินเกม
เตชินท์ครับนะครับ แล้วช่องอะไรอีกช่องเกมน่ะ
เตชินเกมไทยแลนด์
เตชินเกมไทยแลนด์แล้วก็มีเพจ Facebook Fanpage ชื่อเพจอะไรครับ
พ่อเลี้ยง
ใครนะ
พ่อเลี้ยง
ทำไมเรียกพ่อเลี้ยงอ่ะ ถามทุกครั้งเลยพ่อน่ะ ลืมแล้วเหรอ บ๊ายบาย
ชินเคยดูตาโทมี่กับยายแง
บ๊ายบา ย
ตาโทมี่กับยายแง เฮ้ย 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 ตาโทมี่กับยายแง เฮ้ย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  <laughs>